Bangkok gossip กระซิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอยู่นั่นเออ
เชียร์บอลอยู่
มันคือวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโบ๊ทธาราครับ
มาวินค่ะ
กับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับผม
ต้องบอกเลยว่าซ้อมเชียร์บอลเพราะพรุ่งนี้ค่ะงานฟุตบอลช่องสามครบรอบ ห้าสิบห้า ปีจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว
เฮ้ยมันคือพรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เราจะได้เฉิดฉาย
ตัวสำรองอย่างเธอคงไม่ได้ลงหรอกมั้งวันนี้ค่ะเราจะไปสัมภาษณ์นักเตะตัวจริงคนอื่นๆที่ไม่ใช่หล่อน
แต่ไม่เป็นไรครับเราจะไป boost energy กันว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมเตะกันขนาดไหน
ตามไปสัมภาษณ์กันเลย
ไปเลยว้าว
แฟนๆ พร้อมไหมล่ะ ดาราชายเฟสเปิงอะพร้อมดวลแข้งในวันพรุ่งนี้แล้วฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ช่อง สาม มันแน่นอน
หนุ่มๆหล่อๆงานบอลแล้วเขาเตะบอลกันเป็นจริงเปล่าเป็นแน่นอน
หลักฐานอยู่ที่มือ
เตะบอลแล้วทำไมคุณไปเจ็บที่นิ้วอ่ะ
ล้มทับมือล้มทับมือ
อยากเป็นนุ่นมากเลยตอนนี้
อยากโดนผมล้มทับ
อยากโดนจ๊อบทับมากค่ะ
ฉันจะฟ้องพี่
ไมกี้เตะบอลไหมครับชีวิตปกติ
ไม่เคยเลยครับ
เขาเน้นสร้างตำนานปีที่แล้วที่เขาขาชี้ฟ้าที่เขาขาชี้ฟ้า
คือผมจะวิ่งไปสกัดบอลเอาจริงๆปีที่แล้วผมยังไม่ได้แตะบอลเลยอะ
แค่ลงไปให้คนเห็นมันก็คือเป็นความร่วมมือแล้วไง
สิงโตครับ
ชีวิตจริงเตะบอลไปหรือเปล่า
เตะบ้างเล็กน้อยครับ
ก่อนลงสนามพวกคุณมีท่าบอลประจำตัวตัวเองไหม
ประมาณนี้แล้วนะครับครับเราใช้มือเราไม่ได้ใช้เท้าจะมีสักกี่คนครับถ้าได้วอร์มท่านี้
อันนี้ไมกี้ฮะ
ผมว่างี้ครับ
นี่
เพราะเราใช้สมองเล่น
เฮ้ย
พี่หน้าปีที่แล้วขาเลยชี้ฟ้า
คุณจอบ้าง
ปีนี้ผมต้องเน้นกายภาพต้องดันนิ้วให้มาแตะมือตัวเองให้ได้ตอนนี้มันใกล้แล้ว
ใกล้หายแล้วเหรอ
ใกล้หักอีกรอบ
มีท่าไม้ตายของคุณไหม
มีท่าประจำของแก๊งเตะบอลพวกเราสมมติตอนนี้เรายิงยิงโป๊กเอ๊
ทำเพื่ออะไรฮะ
ไมกี้
ไมกี้
ไม้ตายของคุณ
พี่จ๊อบบอกว่าปกติแล้วถอดเสื้อโดนใบเหลืองผมจะถอดกางเกงครับผมจะถอดกางเกงครับ
เฮ้ย
เอาสุดท้ายคุณสิงโต
ถ้าเกิดว่าโกยิงเข้านี่คือที่สุดแล้วนะ
อ๋อผมยิงเข้าใช่ไหมครับ
แล้วท่าไม้ตายของคุณคือ
ขอบคุณครับที่ให้ผมยิงเนี่ยผมท่าดีใจผมท่าดีใจผม
สุดท้ายอ่ะให้ไมกี้อวยพรช่องสามของเรา
Happy Birthday ครับในอีกสิบปีร้อยปีอนาคตขอให้ยังมีช่องสามอยู่คู่กับเราไปนานๆครับ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
สามหนุ่มแฟรงกี้สมิธแคร์ก็ฟิตซ้อมเต็มที่ละพรุ่งนี้บอกเลยแชมป์
คุณเป็นนักเตะท่าเด็ดของคุณเจอแข้งนี้เข้าไปละเข้าโกทุกประตูแน่นอนคือท่าอะไรคะ
ท่าเรือท่าเรือ
ไม่มันเป็นท่าที่เขายิงประตูเข้าเมื่อกี้อุตส่าห์อยากเป็นลูกบอลแล้วสมิธล่ะครับ
เป็นแบบท่า
คุณเป็นคนชอบเตะฟุตบอลมากแล้วคุณก็เคยแบบว่าได้ Man of the Match ปีนี้เนี่ยคุณตั้งเป้าไว้ไหมว่าคุณจะต้องเป็น Man of the Year
ปีนี้ประตูเดียวก็โอเคแล้ว
แฟรงกี้ล่ะเวลาคุณเตะบอลคุณมีท่าไหม
อาจจะไม่ใช่ลูกยิงแต่เป็นแบบลูกหลอกลูกหลอกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คืออย่างนี้อย่างนี้
คุณแคร์คุณก็มีท่าวอร์มก่อนลงสนามจริง
ผมวอร์มกล้ามแขนแล้วกันฮะ
โอ้
เล่นขานะแต่ว่าแขน
คุณแฟรงกี้ท่าวอร์มของคุณจะเป็นยังไงคะ
ต้องยืดเลย
มันต้องมีเสียงไปที แค่ละยกนี้ สมิธหล่อน
งานวันพรุ่งนี้ก็มีอแมนด้าด้วย
ผู้หญิงอย่างเราเตะบอลได้ใช่ไหมคะ
เคยเป็นนักบอลนะใช่ใช่มปลาย
เพราะฉะนั้นปีนี้คุณจะลงไปเตะด้วย
ก็ถ้าทีมต้องการเราก็พร้อมช่วยทีมอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ทีมพี่เกรซหรือว่าพี่โป
ถ้าวอร์มก่อนที่จะลงสนามของอแมนด้าออฟดัมท่ามันจะเป็นยังไงคะ
เออเออเฮีย
ทางร่างกาย
เอามาแย่บอยแย่
Bangkok Gossip กระซิบ